สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวรับประทานกันนะคะ สูตรนี้จะไม่เหมือนกับสูตรที่เขาขายนะคะ เพราะว่าเราจะดัดแปลงเอาที่เราชอบรับประทานค่ะ แล้วสูตรนี้เนี่ย เพื่อนนะคะที่เป็นคนทางเหนือเนี่ย เวลาเข้ามาที่บ้านเนี่ยมาหาเขาก็จะให้ทำสูตรนี้กิน ก็แสดงว่าอร่อยใช้ได้ไม่แพ้สูตรเดิมของเขานะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ ก็จะใช้ตัวมะเขือเทศค่ะ ประมาณแปดขีดเราจะวันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งสับ น้ำเงี้ยวทั่วไปเขาจะใช้เป็นพวกหมูนะคะ เราใช้เป็นกุ้งสับค่ะ ห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโล แล้วก็ขนมจีนแล้วก็เครื่องผักของเรานะคะ แล้วมาดูส่วนของเครื่องแกงค่ะ ใช้พริกเม็ดใหญ่แช่น้ำให้นุ่ม สิบห้า เม็ด กระเทียมประมาณสองหัวกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ประมาณ ห้าถึงแปด ลูกก็ได้ค่ะ กะปิ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือประมาณสักครึ่งช้อนชาก่อน และอันนี้คือสูตรถั่วเน่านะคะ วันนี้เราจะใส่ถั่วเน่าในน้ำเงี้ยวเราด้วย ถ้าเพื่อนๆหาไม่มีไม่ต้องใส่ค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ เราจะนำมะเขือของเราเนี่ยมาแฉลบอย่างนี้นะคะ ฝานไปฝานมาค่ะ หั่นให้หมดแปดขีดเลยค่ะ เราก็จะมาทำส่วนของเครื่องแกงนะคะ ทยอยใส่ เราจะใส่ถั่วเน่ามากน้อยแล้วแต่ชอบเดี๋ยวจะใส่สักสองแผ่นนะคะ เครื่องแกงของเราก็เรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาพักไว้ค่ะ แล้วส่วนของตัวครกนะคะ เขาก็จะมีเครื่องแกงอยู่ เหลือเหลือเครื่องแกงไว้นิดๆค่ะ เราก็เอาตัวกุ้งนะคะ สักครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ลงมาคลุกกับตัวพริกแกงของเรานะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ตามที่บอกอย่างเงี้ยค่ะ คลุกเครื่องแกงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยวพร้อมไปทำน้ำเงี้ยวกันค่ะ เมื่อกระทะแห้งนะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันเราก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ น้ำเงี้ยวเราก็จะได้มันเงาสวยค่ะ เราก็นำเครื่องแกงลงก่อนค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมค่ะ ให้เราผัดเครื่องแกงจนหอมนะคะ ตัวน้ำมันก็จะมีส่วนของแดงๆออกมานะคะ เมื่อหอมแล้วนะคะ ให้ใส่ตัวนี้ก่อนค่ะ มะเขือเทศค่ะ กุ้ง เพราะว่าเราใส่เป็นกุ้งนะคะ กุ้งจะสุกง่าย เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังค่ะ เราก็จะใช้ตัวตะหลิวนะคะ ช่วยช่วยบีบตัวมะเขือเทศค่ะ ก็จะมีรสชาติของตัวมะเขือเทศ ความหวานความเปรี้ยวก็จะออกมา ก็จะหอมนะคะ เราจะเริ่มใส่น้ำนะคะ อันนี้เราเตรียมน้ำไว้ก่อน ค่อยๆทยอยใส่ค่ะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำนะคะ ความข้นเราจะเอาประมาณนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวกุ้งก็เอาประมาณสักสามถ้วยตวงนะคะ กับปริมาณของมะเขือที่เราบอกค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มใส่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกนิดนึงค่ะ ตัวกุ้งนะคะ ให้ใส่เลยค่ะ เราจะเอาความข้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราราดขนมจีนเนี่ย ตัวน้ำเงี้ยวเราก็จะได้เกาะตัวเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ค่อยๆทยอยปรุงนะคะ จะใส่น้ำปลาก่อนค่ะ เราจะใส่น้ำปลาประมาณสักสามช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวค่อยๆชิม เพราะว่าจะเอาความหวานกับตัวกุ้ง แล้วก็ตัวมะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็ใช้ชิมเอาค่ะ หวานอร่อยเลยค่ะ แล้วก็ความเค็มกำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวเวลาเราราดขนมจีนเนี่ย ใครชอบเค็มมาก หรือว่าเปรี้ยวมากเราเพิ่มมะนาวบีบนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาเอาทีหลัง อันนี้เอากลางๆไว้ก่อนค่ะ รสจัดแล้วค่ะ รสชาติเพื่อนๆสามารถปรับตาม ที่ชอบได้นะคะ กุ้งเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วตัวมะเขือเทศเนี่ยก็นุ่มแล้วค่ะ น้ำเงี้ยวกุ้งสูตรดัดแปลงของทางบ้านก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ น้ำเงี้ยวของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ก็คือเครื่องเคียงของน้ำเงี้ยวแล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟใส่จานให้ดูค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยตัวกระเทียมเจียวค่ะ ตามด้วยต้นหอม ทีนี้เครื่องแล้วเราก็จะใส่เครื่องนะคะ นี่ค่ะ นอกจากเราชอบเปรี้ยวๆนะคะ เพิ่มมะนาวได้เลยค่ะ อันนี้คือขนมจีนน้ำเงี้ยว สูตรสูตรกุ้งของที่บ้านค่ะ เพื่อนๆทดลองทำรับประทานดูค่ะ รับประทานสูตรนี้แล้วก็จะติดใจเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ